กำนันสืบแย้มจากกาญจนบุรีแม่กำปั่นสืบแย้มจากกาญจนบุรี ในครั้งนี้จะมีการถ่ายทอดสดนะครับโดยทีมงานของคุณพ่อ เอ่อ เพียรทองออดิโอนะครับถ่ายทอดสด เอากล้องมาที่กองบริการด้วยนะคุณพ่อ <laughs> ลูกๆหลานๆจะได้ออกอากาศกับเขา ชมได้นะครับที่เพจของวัดเทพรัตนารามเพจของวัดป่าศรีเลิงชัยและเพจของเพียรทองออดิโอชมถ่ายทอดสดได้นะครับกล้องจะมีทุกทุกทิศเลยครับ พระครูสุธีจริยวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นธรรมยุทธ พระมหาวิสัชชาตสุโรเจ้าคณะอำเภอหนองเรือธรรมยุทธบริจาคพระไตรจีวรจำนวนห้าไตร กราบขอบคุณและอนุโมทนาสาธุ โยมที่จะทำบุญเจริญพรเลยนะครับมาลงชื่อลงชื่อปัจจัยก็ใส่ ที่ตู้ได้นะครับปัจจัยใส่ตู้ได้เลยเขียนชื่อส่งให้หลวงตาแล้วก็รับของด้านนี้นะครับ ปัจจัยใส่ตู้ถ้าต้องการให้ อนุโมทนาบุญก็เขียนชื่อมานะครับอาตมาก็อยากประกาศบุญของญาติของโยม อนุโมทนาคุณชินโชติใจคงสองร้อยบาทสาธุนะครับ ตอนนี้ก็อาจารย์มหาสมบูรณ์ก็ลงมาแล้วพอถึงเวลาก็ส่งเสียงได้เลย จำเป็นต้องใช้เสียงสองเสียงนะครับเพราะฉะนั้นก็รอจังหวะกัน <laughs> รอจังหวะกันนะครับ วันนี้ญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วเจริญพร ขึ้นวางดอกไม้จันทร์วางพระไตร นะครับสักการะบูชา